นะ มันก็ผลักดันมุ่งผลักดันขบเคี่ยวให้เราเนี่ยไปกระทำกรรมที่ไม่ดีอีก เมื่ออกุศลและวิบากมันให้ผลเป็นความทุกข์เป็นความ ไปถูกบุคคลอื่นบุคคลนั้นคนนี้ละเมิดเนี่ย เราก็เกิดความอาฆาตเราเกิดความมาดร้ายอย่างนี้มันก็ขบเคี่ยวเราอีกขบเคี่ยวให้เราไปทำกรรมที่ไม่ดีไปคิดไม่ดีไปพูดไม่ดีอีก เมื่อเราไปทำกรรมไม่ดีไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีเราไปทำกรรมใหม่ ก็กลับมาเป็นกรรมใหม่อีกแล้ว เป็นกรรมตัวใหม่แล้วก็จะให้ผลเป็นวนลูปเหมือนเดิม เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาไปดูเนี่ยกฎของสังสารวัฏเนี่ยไม่ยุติธรรมหรอก มันมีแน่หน้าที่ที่จะล่อลวงสรรพสัตว์ทั้งหลายล่อลวงบุคคลทั้งหลายเนี่ยให้ ติดให้คล้องอยู่ภายใน ก็ให้กิเลสในอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งที่เป็นตัณหาที่เป็นราคะ ในฝั่งที่น่ายินดีนะมาล่อลวงเอาไว้ แต่พอไม่ได้อย่างนี้ก็จะตกไปอีกข้างหนึ่งคือกิเลสในฝ่ายที่เป็นปฏิฆะขุ่นเคืองใจ เป็นโทสะเป็นความไม่พอใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นราคะความกำหนัดยินดีเนี่ย มีได้ ก็เพราะ มันมีโทสะ โทสะคือความไม่พอใจมีได้ก็เพราะอีกด้านหนึ่งมันมีราคะคือความพอใจ มันคือเหรียญสองด้านที่ ถ้าไม่ชอบก็เกลียดไม่เกลียดก็ชอบเรื่องของโลกมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเติมสติลงไป ทำสติย้อนกลับมาดูจิตดูใจของเราเองนะ เติมสติลงไปในกายเติมสติลงไปในการใช้ชีวิตประจำวันดูมันไป เราดูกายก็เพื่อให้จิตเนี่ยมันฝึกสติให้มันคุ้นให้มันเคยให้มันอบรมตนให้ตั้งสติขึ้นมาให้ได้ แต่เรารู้กายนั้นก็เพื่อที่จะรู้ใจด้วยนะชำเลืองชำเลืองเป็นลักษณะชำเลืองเนาะ สิ่งใดเกิดขึ้นทางใจก็ชำเลืองมาดูมันมีอยู่แล้วสภาวธรรมไม่ใช่ว่าจิตจะว่างตลอดเนาะ คิดอยู่ก็รู้ว่าคิดไม่พอใจก็รู้ไม่พอใจนะพอใจเกิดความกำหนัดยินดีอยากได้อยากได้ใครดีเกิดโลภะเกิดราคะขึ้นมานี่ก็ตามรู้ลงไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงได้ยินว่าคนทุกวันนี้เขาดูจิตดูจิตว่างั้นเนาะบางคนเจริญสติบอกดูจิตเป็นสายดูจิตอะไรอย่างนี้แต่จริงๆดูจิตมันไม่มีสายหรอก เป็นสิ่งที่นักปฏิบัติควรดูทุกคน <laughs> ถ้าไม่รู้ลงไปที่กิเลสจะไปรู้ที่อะไรใช่ไหมแต่ว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ยังเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปราโมทย์ลูกศิษย์หลวงปู่ดูลอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายดูจิตดูจิตเนาะก็ดีก็ดีก็คือชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่ นักปฏิบัติสิ่งที่โยคาวจรก็คือผู้ปฏิบัติเนี่ยควรจะรู้ก็คือจิตใจของตัวเองเนี่ย อ่านมันให้ขาดเห็นความรู้สึกของตัวเองให้ขาดอ่านมันให้ได้มันคือหนังสือเล่มใหญ่ที่เราจะพึงมาเรียนรู้ มาดูมาเห็นมาเข้าใจมันอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเมื่อเจนจัดในจิตใจของตนเองเนี่ยมันจะเข้าใจถึงจิตใจของคนอื่นด้วย เพราะจิตใจคนอื่นกับเรามันก็ใกล้ๆเคียงกันเนาะมีความโลภความโกรธความหลงมีพื้นฐานที่ เป็นอย่างนี้มีทั้งความพอใจความไม่พอใจความลำเอียงอคติบางอย่างเราก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะ เห็นกิเลสของเราที่เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นกิเลสที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าสติไม่เท่าทันมันมีอยู่สองอย่าง ปล่อยผ่านกับทำกรรมที่ไม่ดีมีอยู่แค่สองอย่าง เนาะ แต่สำหรับกิเลสที่เกิดขึ้นในใจแล้วไม่เท่าทันเนี่ยถ้าปล่อยผ่านไปได้มันก็ดีแต่ถ้า มันไม่ปล่อยผ่านมันก็เป็นเหตุแห่งการละเมิดศีลลงไปนะเป็นการกระทำที่ไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นให้